หนีหนี
คือน้ำ
ดอกมันใส่บ่นี่
ยานางหมดแล้ว เดี๋ยวไปตำน้ำไปน้ำยานาง เนี่ยเป็นใบสีสีเขียว
โอ้ยโซนี้แม่
เขาเอาไปเฮ็ดเอียงก็เขาเอิ้นน้ำเอียงก่อนนี่
ล้างสารพิษนะบอก
เออเอียงก็
ไอ้คล้ายๆไอ้คลอโรฟิล
คอลลาฟิลคอลลาฟิลเนี่ยคอลลาฟิลครับเนี่ยเขาเฮ็ดคอลลาฟิลนี่
กินล้างสารพิษ
ก็ตำนี่ตำ
เกลือด้วยเด้อ
ตำนี่ตำ แกงใส่โจทย์ครับ
พูดไปนะ
นี่โจทย์
พูดสิตัวเด้อ
น้องแอร์มาเอาดูโซนี้ไหมลูก
แกงโจทย์ครับ แกงโจทย์แต่ใส่น้ำอีหลอกอีหลอกอีไร นี่ครับโจทย์
มันมีพันโมเฮอร์แล้วมีหลอง
แมน
มีมีบอก
นี่แหละ
แมน
อันนี้เขาเอิ้นอีหลอกอีไลสิ นึกว่าหูจานึกว่ามันมีพันเดียว
บ่ฮู้บ่ฮู้ เขาเอิ้นหมดเลยอีหลอกอย่างเดียวเขาฮู้
เอาบ่รู้ว่ามันพันหยังหูแต่ว่าอีหลอก
ไปเลยนี่
อู้แข็งแต่ว่าตัวนี้
แกหรือเปล่า
ตัวน้อยมันสิแข็งเนาะ
มันเหี่ยวบ่
เลือดมัน
โดโซเบิ่งนะ หนี เบิ่งนะตีได้นี่เบิ่งนะ เอาคืนให้เก้าอี้ลมนะ เบิ่งเบิ่งมัน
ยาเด้อยา
มาแม่ แกงใส่น้ำใหม่ได้นี่
อ้าวจะสร้าง
น้องเอมาเอามาแม่เอ
เมื่อวานนี้ก็จะแสบถึงมื้ออยู่เริ่มมันกินได้อันนี้มันก็กินได้
คันหมูบ่ะ
บ่ได้หรอกคันคอ
มึงต้องแม่ตีแม่ตีได้
นี่นี่นี่
เคยกินแล้วเหรอ
อืม
ไม่อันนั้นสิอวบๆอย่างเงี้ย
นะครับ
น้องแอน้องแอ
จะถามว่าทะเลาะกันมาดิ บ่ได้เห็นงานผมนี่
เฮ็ดบ่ได้เนาะ
อย่างนี้มาเลย ในเราในตู้เย็น ยิงข้าวอยู่
โอ้ยมื้อคืนนี่กบห่วงแล้วลุกก็บ่ได้เนาะเมาอะ
บ่มองอะไรปีไปแล้วทุ่มนี่เลย
เตะว่ะ
ปีแล้ว
โอ้ยเขานึกว่าเมาหุ่ยเอาเนาะ
คนอย่างสิมาคนเดียว
ที่ลอกกันอยากให้มันดี อยากให้มันแซ่บ
เห็นไหน เห็นไหน
จะต้มเปื่อยให้มันคันๆจังหน่อย
บุ้ย ทั้งคันคันกันหน่อยมันสิวันก็บ่คันคอสิ
เอาไปให้พ่อใหญ่เหลือกินนะ
เขาอันนี้เขาเขาขันน้ำเกลือจังเลยดีเนาะเนาะละให้มันออกเนาะคือคั่นเลยแหละเอาเอาเอาเกลือคั่นให้
แซ่น้ำเกลืออีก นี่
เอามากันน่ะห้วย
มันเลยให้มันออกเลย
ย่างไปเอาที่ล่ะเฮ็ดอย่างนี้
โอ้ย
ตาบ่มือเลย ตาบ่มือเลยเฮ็ดอย่างนี้
ไปลบอยู่หม่องใดกันล่ะไปลบอยู่หน้าเห็นเลยกัน
ลบแห้งบ่
โอ้ยจนแม่โคอยู่
ฮะ
แม่โคจากดิน
ห่วยอย่าไปบอกว่าแมคโครโยกว่าดิ งานอยู่ได้บ่นั่นแมคโครหนักได้ยินข่าวอยู่บ่
เออ
ฮะได้ยินข่าวแล้วบ่
เออ
ยินข่าวว่าหยัง
กูฮู้ว่ามึงสิเว้าหยังมึงบ่ต้องเว้า หลายถึงหลายล่ะ
จ้า
บ่
นี่กำลังหลอกอีหลอกอยู่กับแม่
เงินเขา หมอบลงเลยโลกเอียงนี่โลกเรื่องเอียง
ก็มีอันเดียวเราเอามากินน้ำแน่ยังก็ได้
โอ้ย
อยากกินมะม่วงสุกไหมวะ
แล้วมึงสิเว้าออกไป อยู่บ่อยากอยู่ในบ้าน
เออเอามาในต้นไม้มาตำหุ่งนะเออต้นไม้นะ
ก็ไปใส่นี่
เออเออ
ที่บอกไปใช้บ่มีคนเฝ้ารถหน่อย
โอ้ยหอยก็เอามาย้ายสิกินบ่ย้ายเขา
โอ้ยังเว้นไปไหนผู้ใดสิไปเอา
โว้ย
กินหอยก็เอามาโลด
เอาอันผู้นั้นเนี่ย
มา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 เอง
ลุงน้องครับอันสิบล้อเลย
ไปเฝ้าไปเอารถอยู่
มันคงอยู่เฮือนอยู่
เขาไปบวชบ่
ไปบนไปเบิ่งงานตัว
เอาไปเอาไปสั่น ฮะ ผู้ใดไปส่งสั่นไอ้น้องบ่
ไปต้องกันกับอย่างนั้น
ย่างไปเอาไหม
อยาก
ยังไปเอาไว้แน่เว้ยของเขาง่ายออกง่าย
น้องแอร์ย่างไปเอาเราไม่ให้ลุงไก่กินนั่น เอามาแก่ซ้ำ เราลงมาขึ้นนั่น
แต่ลดลง ลดลงอยู่ใส่ไก่
เอาเปรียบเปยไป
อู้หานี่ พี่ทุ่งให้นะ
ขั้นเอาอีกไหม เอา
เขียวเคี้ยวซ้ำไหนนี่เคี้ยวไปแห้ง
ต้มใส่กันเบิดนะ
ไอ้เปียว
บาท
มันบ่ฮ้อนบ่หนาว
นี่ครับ
ลิ้นไปจะเครื่องนึงแล้วก็เวลาสุกแล้วให้จังเทนี่ใส่เครื่องนึง
เนี่ย
มันจะเขียวแบบนี้เลย
มันเคี้ยวคักบ่
เป็นยาพร้อมมันเป็นยาพร้อมแหม
นี่ครับคือการคั่นยานางครับนี่ครับ
เอาไปเครื่องนึงนะหนิงเด้อ
นี่ครับ
ไปจะเทลงแกงมาใหม่
คั่นยานางครับ
ต้องใส่อีก
บัดแกงสุกแล้ว
นี่ครับ คั่นยานาง
เอาลูกพ่อใหญ่อันนี้แม่มาฆ่ากางเกงคนนี้แม่ มากัดตา บ้าน
เอาไว้ไปน้ำอยู่
เอาน้องแอร์พ่อใส่ยัง เอามันลืมละ
ไปเอาเราให้ลุงไก่ไหม
เอาอหย่าง
เรา น้ำปะนะ
รู้จักแล้ว ในตู้เย็น
ในตู้เย็นไหมลูก
หนี
อืมฮ้อน
มันก็น่าตีนะ
เอาแก้วพร้อมนะลูกนะ
อืม ไปเบิ่งว่าเสาร์ได้กบใหญ่ตัวนี้
เอามาปนกันนะ
บัว
นี่นี่ต้องไหมเอ๊ะเรา
ทางแม่ประจานแม่
ไปไหนเลย
นี่เป็นอะไรรถไม่โค้ง โอ้ยห้องว่าสั่นมันเรื่องของห้องเลย
จะคุดเอาไว้ยี่นี่
ว่าแล้วเฮียว่า เขาย่างไปสิมันกระโดดว่าเฮียว่า
ไหนเขาจะเราไปถึงมือที่เขาเห็นเขาไม่
นอกมาหรอ
ต้องสิหาแบบยังบอกมีอย่างแน่อยู่หันเอามาโหลดมีอย่างเอามาเลยว่าจะกินจะกินแต่หมูหุ้งพร้อมโอ้เอามา
เอาไปอย่างหลายแก้วทะลุ
หมูหุ้งไปเจอจากใหญ่อยู่เฮือน
พูดไหมลุงไก่เอาไปแก้วเดียวไป อย่าไปหลายแก้วลุงไก่ตีหวยของ
เอาไป
เดี๋ยวอยู่สองมัดด้วยเลย
เจ้าแหงเหนือซ้ายแล้วสองนักแหงเหนือเป็นแม็ก
ยังเห็นหมดเลย ยังเดี๋ยวอีดีบ่จังบ่มี
ถ้าเบิ้งตอนแจงครับผมเบิ้งตอนแจงครับเดี๋ยวลูกอีสานสิมา เอา บ๊ายบายกด subscribe
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ
<laughs>